โอ้พี่น้องขามาหอดเฮือนน่ะเด้อ อืม หมาแมว
ปุ่น
หมาแมวเนี่ยแตกสวดสวดขึ้นฮอด
ปุ่น อีปุ่น อีปวน อีปุ่น
แมวกับพ่อแมวเนี่ยพุ่นน่ะ
เอาปุ่นไป
อ้าย
ปุ่น ปุ่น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  โอ้ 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 โอ้แม่เอาเขาว่าปากปุ่น ปุ่นมา มา อืม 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 เอาไฟไฟเข้ามาเฮ้ย น่ะ
ไก่ไก่มันฟักของมันไปทางไหนวะ
หยัง
ไก่วะ
ไก่
ไป ไป
อันนี้พ่อลอยพ่อลอยพ่อของเจเปิ้ลสายฮา
ซื้อน้ำมันน้องเบิร์นไหม
หยัง
ซื้อตัวซื้อน้ำลุงเบิร์นบ่เห็น
ไก่บ่ เออชามันเถอะ
มันฟักอยู่ใส่
เออ
มันไข่แล้ว
โอ
พอหาอ้ยู่นี่
เดี๋ยวตะแลง
อีเบิร์ด
เฮ็ดให้กินเฮาตะแลง แมวแมวก็แล่นวึนวึน
อืม ปึ้ง ปึ้ง อีปึ้ง ปึ้ง กูรู้ไหมยังคุณ งั้นน่ะมึงน่ะ ไง
เก็บไว้เก็บไว้มันยังเก็บไว้ ไป ไป ไปไปไป
ไป
ไป อืมเก็บไป ไป ไป อืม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  ปวดบุตรไว้ ไป ไปไป อืม อืมปวดบุตรไว้ มึงปวดไปเลย
ดมเขายังบัดนี้ จิบไฟ จิบไฟ จิบไฟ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  จิบไฟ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 
เออปุ้น
เก็บของลงไป
อะปุ้น ปุ้น
จิบไฟ
ปุ้น ปุ้นเอ้ย มาแต่ไส กระปุ้น มาแต่ไส ปุ้นมาแต่ไส หืม มาแต่ไส ฮะ มาแต่ไส มาแต่ไส อ่ะจับมือ shake hand ข้าวปุ้นมาแต่ไสข้าวปุ้นหน้ายาว
ไป
ข้าวปุ้นหน้ายาวเอ้ยเอาเป็นหยังคือจั่งซี้เป็นหยังคือจั่งซี้เอาสองมือเลยบัดนี้
ไป
shake hand shake hand คิดฮอดบ่ หึ คิดฮอดบ่ คิดฮอดบ่ คิดฮอดอยู่บ่ ฮะ หึ คิดฮอดบ่ ปุ้นคิดฮอดอยู่ติ อืม คิดฮอดอยู่บ่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น คิดฮอดอยู่บ
ไปอย่างกี่ไฟ่ ไฟบ่ว่าถามว่าอย่างกี่ไฟ
ฮะ คิดฮอดอยู่บ่เอามานี่ มานี่เอ้ย มานี่ อืม แมวพี่น้อง
นี่ไง
อืม
นี่ไง
แมวก็คิดฮอดมารวยอยู่ไสมารวยพู้นมารวยพู้น มานี่พลอย พลอยยักษ์ใหญ่ พลอยยักษ์ใหญ่มานอนใกล้ข้าวปุ้นบ่ย้านบ่หึ ฮะข้าวปุ้น
เออแก๊สกันมันเขา
ข้าวปุ้น ปุ้น ปุ้นเอ้ย ปุ้น พี่น้องขาเจ้เปิ้ลสายฮาก็มาฮอดเรือนแล้วเนาะก็มาหยอกแมวหยอกหมาโอ้ย พี่น้องขาเดี๋ยวไปต้มน้ำก็เด้อพี่น้องเจ็บคอ ปุ้นเอ้ยปุ้น ปุ้น ปุ้นเอ้ย ปุ้นเอ้ย
ญี่ปุ่น
ปุ้นเอ
ญี่ปุ่น
้ย ปุ้น
ญี่ปุ่น
ปุ้นเอ้ย
ญี่ปุ่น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  ญี่ปุ่น แนวเงียบ ญี่ปุ่น
โอ้ยเอาคือหาพร้อมกันบัดนี้ ว้ายปุ่นแหม อ่ะมานี่ดูมานี่เฮ็ดหยังมานี่ มานี่ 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 มานี่เฮ็ดหยัง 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 มานี่ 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 มานี่เอ้ย มานี่ พลอย อ้าวพลอยกับมานี่ตัวนี้ อ้าว มานี่เอ้ย มานี่ มานี่เอ้ยเอาอันนี้มาสีหยังสีโทรศัพท์ครับพลอย มานี่ มานี่เอ้ย มานี่ มานี่เอ้ย ไปแล้วบัดนี้ ไปแล้วบัดนี้ มาพี่น้องมา มาฮอดเฮือนแล้วเจ้เปิ้ลสายฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซาน จ้าฝากช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยค่ะเด้อซอยกดไลค์กดแชร์ subscribe นะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะฝากช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วย อ๋อขอบคุณคือคักค่ะว่า ป่นป่น ป่น ป่นยิ้มหวาน ยิ้มหวานกันเร็ว ยิ้มหวาน ป่น อืม